ต่อจาก EP ที่แล้ว เราไปสร้างมันต่อ เราไปสร้างต่อกันเถอะ เราไป ต้องไปขุดอะไรอีกเยอะเลย โอ้โห ก็
ใจโหราคือตัว
โอ้ เฮ้ย ไก่ โอ้ อย่า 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 โอ้ย ตกโลกเลย เรียบร้อย ตาย คือกัน โอ้โห มันยังไม่ตาย ยังไม่ตาย อยู่ดู อยู่ดู เข้าน้ำมือ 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 โอ้ ตก ไม่ใช่ เออ อันนี้แหละ ทำอะไรมันไม่ได้ โอ้ อะไรเนี่ย อ๋อ ใส่เลย ใส่เดียว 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 เรียบร้อย กว่าจะตายโคตรนาน โอ้ ทำเอาผมตายไปหลายรอบเลย Unbreaking อย่างนั้นหรือ สงสัยต้องไปเก็บของก่อน อันนี้ เก็บอันนี้ เก็บอันนี้ โอ้ หิน ยังไม่ได้เผาเลย งั้นเผาทำเหล็กสักนิดหนึ่ง โอเค เราเก็บ โอ้ อันนี้ยังจำเป็นอยู่ อันนี้ก็จำเป็น เอ๊บ เอ๊บ ได้ใส่ซิ โอเค โอเค ทีนี้ผมไม่กลัวมอนสกิบิดี้ลุงตู่แล้ว โอเค ไป ขึ้นเลย เอ้ย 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 โอเค หนึ่ง สอง โอ้โห ห้องน้ำ โอ้ วางไม่ทันครับทุกคน กลินก่อน กลิน ธนูลูกเดียว โอ้ โอ้
ถ้าจะจำจุดนี้น้องจะเก็บไว้คะ
โอเค เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นไป เอ้ย ขึ้นสิ โอ้ เทรดดิ้งพลาซ่า เบิร์น อู้ ได้ นี่แค่น้ำยา อะไรนะ เอามาเลย เราก็ต้องฟาร์มต่อไป อุ้ย น้องหมู ไป ไป โอ้ my god ท่า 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 มา โอ้ย เชีย ชะบาบา ตุ้ย เอ้ย หนึ่งดิ มา มา โอ้ ไม่ดรอปดาบให้เลย โคตรแย่เลยทุกคน เออ ฮะ มีอะไรบ้าง อะเคลียร์ อะเคลียร์ อุ้ยอะ อุ้ย อุ้ยอะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอะ อุ้ย เกือบตาย โอเค เกือบตาย เก็บไผ่แล้ว ฟาร์ม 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 วิ แล้วมีกอไม้บอก โอ้โห ดู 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 อันนี้เราจะทำเป็นห้องเก็บอาวุธกัน ปึ๊บ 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 อันนี้เก็บอาวุธ อันนี้เก็บอาวุธเงิน เก็บอุปกรณ์ เก็บอุปกรณ์ เอาไป อันนี้ไม่จำเป็นละ อ๋อ แล้วตรงนี้เก็บได้ เออ เอา อ๋อ เราไปกันดีกว่า เอ้ย โอเค มันอาจจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นสักนิดหน่อยก็เป็นได้ โอ้ สงสัยผมต้องฟาร์มเยอะๆ แล้ว โอเค โอ้ โน โอ้ โน โอ้ โน เด็กเอ้ย เด็กเอ้ย เด็กดี เด็กดีนะ เด็กดี โอ้โห หยิบไปไม่พอ มันตกลงไปเลยครับทุกคน โอ้ เหล็ก แซ่บๆ เลย เหล็ก โอ้โห อย่า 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 อย่าครับพี่ อย่าครับพี่ จะไม่มีอะไรให้เลยจริง โอ้โห นิดเดียวก็ยังดี มืดแล้ว โอ้ my god มืดแล้วทุกคน โอ้ มอนสเตอร์ โอ้โห โอ้โห มาดิ บวก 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 เรียบร้อย โอ้โห ไม่ได้มีตัวเดียว บวก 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 ลงไป อุ้ย แมงมุม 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 เออ เอา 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 เออ โอเค อู้ ตื่นแล้ว ฝนยังตกอยู่เลย ฝนตก ฝนตก โอเค หายฝนตกแล้ว โอ้ งั้นพวกของที่มันไม่จำเป็น อ๋อ Unbreaking งั้นเราจะซ่อมกัน โอ้โห ได้นิดเดียว ลูกธนู ลูกดาบไม้ นี่ ปึ๊บ ใส่ไปเถอะ ไม่สนใจละ เราใส่ ไป ขึ้นไป ขึ้นไป อี โอเค โอ้ สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง โอเค ทุกคน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น อยู่ตรงนี้ ไม่มีมารยาท แกต้องตกลงไป เย้ ไก่ตกลงไปเรียบร้อย เลย โอ้โห Oh my god. เมื่อกี้อะไร นี่โอจีผู้เจอไปเลยใช่ปะ ตุ้มตุ้มตุ้ม Oh no, oh my god. อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ เราไม่มีสาระ เราตกอีกแล้ว อ๋อ เดี๋ยวผมเอาพวกนั้นไปต่อก่อน เอ๊ะ เยอะ อันนี้ตรงนี้ อือฮะ โอ้ my god. โอ๊ย ชิว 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 เรียบร้อย เราเอาตอบ โอเค เอ้ย เอ้ย อึบ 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 เออ เออ โอ้ my god มีลูกซะ ฟีด ฟีด โอเค โอเค ประชากรหมูเราเพิ่มขึ้นแบบเห็นได้ชัด เพราะฉะนั้น แน่ ไม่ใส่เลย เอ้ย เอ้ย อ๋อ จะลองโยน เรียบร้อย โอเค ฟาร์ม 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 โอ้ no คลาดูเซอร์ มันถือไฟแช็กด้วย โอ้ my god พี่จะเผาผมเลย ไม่มีวันหรอก โอ้ my god เรียบร้อย ลงไปสองตัวแล้ว อุ๊ย กล่องต้องมีเพชรแน่เลย ไม่มีเพชรแต่เจอเอเมอรัลด์ แล้วก็มีหมวกโตด้วย โอ้โห อันนี้มาทำไม เอานี่ก็ทิ้ง นี่ก็ทิ้ง โอเค เพื่อนมีอะไรให้ถูกบ้าง โอ้ my god ได้ทุกอย่างเลย เอาน้ำยาล่องหนดีไหม เอาไม่ เสียเวลาเปล่าๆ โอ้โห อุ้ย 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 ป้า ชีดาดาชีดาดา อู้ อู้ พุ่งทีต่อ พุ่งที พุ่งที โอ้ my god ต่อ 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 ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าแล้ว ผมฟาร์มยาวๆ เลย โอ้ หลับ โอ้ my god โอ้ my god พี่ง้างเหรอ ง้างเหรอ ง้างเหรอ เรียบร้อย โอ้โห ได้มาหนึ่งอัน ว่าผมรอฟาร์มดีกว่า ปิดประตูให้หมด ยับ อันนี้ใส่ โอ้ โอเค เราจะไม่นอน เราจะไปเคลียร์มอน มอนสเตอร์ เร็วๆ รีบๆ เกิด จะได้ตุยมอนสเตอร์ จะได้ฆ่ามอนสเตอร์ มอนสเตอร์อยู่ไหน เมื่อไหร่จะเกิด มอนสเตอร์อยู่ไหน มอนสเตอร์ มอนสเตอร์ หลับดีกว่า มอนสเตอร์ไม่เกิด โอเค อ๋อ ได้เวลาขึ้นไปอีกครั้ง เราจะขึ้นไปด้วยความเร็วสูง Oh no, oh no, oh no, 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 oh no. เอ้ย อย่า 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 โอเค โอ้โห อ๋อ ตรงนี้เสมอ โอ้ stone pickaxe จะพังละ pickaxe หินของเรากำลังจะตุย อยากได้หิน หิน หิน ดูได้ไก่มาแทน หรือไม่ได้หิน ไม่ได้หิน หิน โอเค หินก็นี้ โอเค โอเค ตามไปเรื่อยๆ จนกว่า pickaxe จะพัง โอ้ พังแล้ว ผมครับอันใหม่ ครับอันใหม่ ปึ๊บ ใส่ไป โอเคฮะ ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย